ที่จังหวัดลำปางมีการประกอบพิธีบรรพชน ขออภัยค่ะประกอบพิธีบรรพชาสามเณรโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมค่านิยมและความเป็นไทยประจำปี 2567 นายชัชวาล ฉายบุตรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพิธีบรรพชาสามเณรโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมค่านิยมและความเป็นไทยเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายนโดยมีพระจินดารัตนาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดลำปางเป็นพระอุปัชฌาย์ที่วัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามพระอารามหลวง
ทั้งนี้ค่ะมีผู้เข้าร่วมบรรพชาเป็นสามเณรจำนวน 20 รูป กำหนดบรรพชาถึงวันที่ 10 เมษายน 2567 เพื่อส่งเสริมให้เด็กเยาวชนประชาชน ได้ศึกษาและฝึกฝนอบรมหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เกิดการปรับเปลี่ยนค่านิยมให้เป็นคนดี มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ เป็นพลเมืองที่ดี มีคุณภาพค่ะ